น้องมิลินท์กำลังทำการบ้านวิชาอะไร
ร่างกายของฉัน
การบ้านวิชาอะไรก่อนนี่
ร่างกายของฉัน
แส กำลังเขียนหยัง
เขียนอันนี้
เขียนหยังนั่น
ฟุตเท้า
ลากำลังเขียนหยังก่อน
ฟุตเท้า
อืม สายตา
อันนี้อีหยังอ่ะ
เออ
อันนี้
แส
อันนี้
ขา
ขา
อืม
เร็วภาษาอังกฤษเอ่ยว่าอีหยัง
ภาษาอังกฤษว่าหยัง
บ่ฮู้
ภาษาอังกฤษว่าหยัง
บ่ฮู้
ภาษาอังกฤษเอาเขียนเบิ่งเขียนเขียนนำเขียนเป็นอยู่บ่นี่
นอนเมียนอันนี้ เปลี่ยนกันเราไปเอากระเป๋ามาลุง เอากระเป๋ามาแล้วสิเปลี่ยน
เขียนหยัง
เปลี่ยนดินสอ
อี มันเป็นหยังตัวนี้มันเขียนบ่ได้วะ
รอตาเปเอาอันนี้ นุ่
ขา ป๊าดเขียนงามแต่วะ
บัง เนี่ยปุ้งหอมเลย
เอาฟ้าวเฮ็ดมันจะบ่แล้วบ่ได้กินข้าวซะเนาะเฮ็ดบ่แล้วนี่ โอ้
สีม่วง
อย่าต้องระ
อู้ไประบายมันก็สวยแท้
อย่าต้องระบายอัน บ่ต้องระบายอัน
มาอันนี้สีม่วงอ่ะ
ป๊าดไประบายนี่
เออเอามัน
มันมีสีม่วงสองอัน
อันนั้นละอันนั้นละสีดำมันละ
แต่ว่ามันเป็นสีม่วง
มันเป็นม่วงเข้มมันละสร้างมัน
ลาไประบายนี่
ไอชีละ
นี่ระบายตรงนี้อันถุงเท้าบ่ต้องระบาย
พี่บอกมองนี่บอก
อืม ถุงเท้าบ่ต้องระบายเด้อ
ไผเป็นคนระบายวะนี่ ป๊าดเขียนงามแท้
คือเรียนสีม่วงนะลองมึงเลย
แหม
อยากเรียนสีม่วง
เออเอาระบายระบาย
อืม
กางเกงในขับดัก
โอ้ยหนอ ฟ้าวมาระบายสิได้ไปอาบน้ำ เดี๋ยวแล้ว
ไม่รู้ว่ามันจะบ่แล้วส่งครูมื้ออื่นครูสิตีเดะ
สีโดยตูดแดงแดง
ครูสิตีดากเดะ
ระบายไปทางเดียวกันนี่ที่ละไประบายไปคนละทางกับบ่งามจ้ะ ระบายไปทางเส้นทางเดียวกันนั่นล่ะ
แม่มันดุ้งดุ้ง ตุ๊บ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 
เอา นั่น
ตุ๊บ
อืม
นั่น
อีอ้วน
ลาบู ลาบูเฮาแล้วบัดนี้